We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตอีกแล้วนะครับ วันนี้วันพุธที่ 15 กรกฎาคมนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนบอลเฮียก็สูงได้เข้าไปนะครับ ส่วนบอลเต็งก็ไม่รอดนะครับ สูงเต็มเกมก็ไม่รอดนะครับ เพราะมันยิงแค่ลูกเดียวตอนครึ่งแรกนะครับ คืนนี้เราจะอยู่กันที่บอลพรีเมียร์ลีกนะครับ บอลพรีเมียร์ลีก เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะ ไม่โกงไม่เกรียน กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เติมเงินเข้ามาเล่นนะครับ แค่เติมเงินเข้ามาเล่นแค่นั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ของเฮียนะครับ เดี๋ยวเฮียจะให้ดูกลุ่ม VIP นะครับ นี่ครับกลุ่ม VIP ของเฮียนะ นี่เลยนะครับ กลุ่ม VIP ของเฮีย เดี๋ยวเฮียจะให้ดูนะครับ เฮียแจกบอลทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับ นี่ครับเช้านี้ก็เฮียก็แจกไปแล้ว2บินนะครับ นี่ก็บินนี้นะครับ บินนี้ สูงแรกครึ่งครบลูกนะครับ ก็ยิงไปแล้ว1ประตูนะ ตอนนี้กำลังแข่งอยู่นะครับกำลังแข่งอยู่ ตอนที่เฮียอัดคลิปมันก็กำลังแข่งอยู่แต่ว่ายิงไปแล้ว1ประตูนะครับ ก็กินครึ่งไปแล้วนะครับกลางรอกินเต็มอยู่ ส่วนอีกบินนะครับ ส่วนอีกบินก็ เรียบร้อยนะครับ แตกไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับนิวยอร์กซิตี้นะครับ ครึ่งแรกเฮียสูงแรกก็1ลูกนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปที่2-0นะครับ จบครึ่งแรกไปที่2-0ก็กินเต็มอีกแล้วนะครับ ส่วนของเมื่อคืนนะครับ ของเมื่อคืน เดี๋ยวเฮียจะให้ดูของเมื่อคืนนะครับ สเต็ปนะครับ สเต็ปนะครับ นี่เลยครับ แตกกันไปเต็มๆนะครับ สเต็ปแตกกันไปเต็มๆนะ คู่นี้นะครับ นี่ครับ สเต็ปก็แตกไปเต็มๆนะครับ เฮียบอกแล้วนะครับว่า นี่นะครับ บอลเต็งก็แตกกันนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ย บอลเต็งก็แตกนะครับ สเต็ปก็แตก บอลเต็มก็แตกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แตกนะ บอกเลยว่าเฮียแจกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เฮียแจกทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเฮียก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ แค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็นะครับ ก่อนจะเข้าเครื่องนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเวลาที่เฮียอัพคลิปนะ มันจะไปเด้งในโทรศัพท์นะครับ จะได้รู้ครับว่าคืนนี้เฮียคิดเหมือนเราไหม เราควรจะเล่นทางไหนดีนะครับ เฮียคิดเหมือนเราไหม เราควรจะเล่นทางไหนดีนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ คืนนี้นะครับ คู่ระหว่างเบิร์นลี่นะครับ บอลเวลาเที่ยงคืนนะ คู่ระหว่างเบิร์นลี่อันดับ 10 ของตารางนะครับ จะเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ อันดับ 6 ของตารางบอกว่าคู่นี้น่าจะเดือดครับ เพราะว่าคู่นี้บอลนะครับ เบิร์นลี่ก็ สู้ไม่ถอยนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูตารางการแข่งขันก่อนนะครับ ตารางการแข่งนะครับของคู่นี้นะ นี่เลยนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับแข่งไป35 แตะ35 เกมนะชนะ 14 เสมอ 13 แล้วก็แพ้ไป 8 มีอยู่ 55 นะครับมีอยู่ 55 แต้มคืนนี้ถ้าวูล์ฟแฮมป์ตันชนะนะครับก็จะกลายเป็น 58 แต้มนะจะไปเบียดนะครับจะไปเบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อว่า เอาจริงๆถามว่ามีสิทธิ์จะได้ไปบอลยูฟ่าไหมก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับมันก็ยังมีสิทธิ์อยู่นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าบอกว่าไม่มีสิทธิ์เลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับบอกว่ายังมีสิทธิ์อยู่นิดหน่อยแต่ก็ต้องทำคะแนนให้ดีเพื่อจะได้ไปบอลถ้วยเล็กของยุโรปนะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่นะครับแข่งไป35 เกมชนะ 14 นะครับเสมอ 8 แพ้ไป 13 นะแพ้ไป 13 มีอยู่ 50 แต้มนะครับคืนนี้ถ้าเบิร์นลี่ชนะนะก็จะมีเป็น 53 แต้มนะครับก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 นะครับอันดับที่ 8 จะเบียดสเปอร์ลงมานะครับคืนนี้สเปอร์ก็จะแข่งด้วยนะสเปอร์ก็จะแข่งด้วยแต่ถ้าหากว่าสเปอร์ไม่ชนะเบิร์นลี่ก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 แทนนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านนะครับฟอร์มในบ้านนะครับคืนนี้เจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่นะครับเบิร์นลี่เล่นในบ้านไป 17 เกมนะครับชนะ 8 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 6 มีอยู่ 27 เกมนะครับส่วน ฟอร์มทีมเยือนนะครับฟอร์มทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันคืนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 5 เลยนะครับการไปเยือนนะ ออกไปเยือน 17 เกมนะครับชนะ 7 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 4 นะครับต้องบอกว่าแพ้น้อยมากนะครับต้องบอกว่าแพ้น้อยมากนะได้มา27 แต้มจากการออกไปเยือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติ5 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ นี่ครับสถิติ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ 1 เกมนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอไปถึง 3 เกมนะครับเบอร์ลี่ชนะ 1 แล้วก็วูฟแฮมป์ตันชนะ 1 นะครับ ก็บ้านถ้าดูจากตรงนี้แล้วค่อนข้างจะบ้านใครบ้านมันนะ ค่อนข้างจะบ้านใครบ้านมันนะครับ เสมอไปถึง 3 เกมนะครับจาก 5 นัดล่าสุดนะแล้วก็มาดูสูงแรกกันนะครับสูงแรกนะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับสูงแรกบินเข้าแค่บินเดียวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นบินที่กินครึ่งด้วยซ้ำนะไม่ค่อยยิงกันเลยนะครับคู่นี้เวลาเจอกันนะครับส่วนสูงเต็มเกมนี่หมดหวังไปเลยนะครับเพราะว่ายิงกันแค่2ประตูนะครับไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ2ประตู2ลูกนะ เพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมนะครับคู่นี้เราเจอกันสูงเต็มเกมน่าจะหมดลุ้นไปเลยนะน่าจะหมดลุ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 นัดของเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่กันนะครับ5 นัดล่าสุดนะครับนี่ครับดูนะเบอร์ลี่ชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ2 5 นัดล่าสุดเบอร์ลี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ ราคาต่อรองก็ กินหมดนะครับกินหมดมีอยู่ครั้งหนึ่งก็กินครึ่งไปแต่ก็ถือว่ายังกินอยู่นะยังกินอยู่ เบอร์ลี่นะครับ ไก่เจอกับเบอร์ลี่เปิดละมาราคาเยอะๆนะครับยิงไม่ขาดนะครับไม่มีทีมไหนยิงขาดเลยนะ และส่วนสูงแรกนะครับสังเกตดูว่าสูงแรก5นัดล่าสุดนะ5นัดล่าสุดของเบอร์ลี่นะครับสูงแรกนะครับ มีแค่1ลูกตลอดนะครับแล้วก็เข้า3บินจาก5บินนะเข้า3บินจาก5บินแต่ว่า3บินที่เข้าคือ3บินล่าสุดนะครับ3บินที่เข้าคือ3บินล่าสุดเพราะฉะนั้นก็พอจะได้ลุ้นกันนะครับเบอร์ลี่ถ้าเราดูจากฟอร์มที่เจอกับลิเวอร์พูลถ้าใครได้ดูคืนนั้นต้องบอกว่าเบอร์ลี่สู้ไม่ถอยจริงๆนะครับขนาดเจอกับทีมแชมป์ก็ยังสู้ไม่ถอยนะครับ ยังสู้ไม่ถอยแล้วก็มีลูกยิงแบบอาริซองเบเกอร์ก็หมดปัญญาจะเซฟไปได้นะครับ ก็เสมอไป 1-1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวูฟแฮมตันกันนะครับวูฟแฮมตันนะครับ5เกมล่าสุดนะ5เกมล่าสุดนะครับก็ชนะ3เท่ากับเบิร์นลี่นะครับแต่ว่าเบิร์นลี่ไม่แพ้นะวูฟแฮมตัน5เกมล่าสุดแพ้ไป2เกมนะครับนัดล่าสุดก็จะเสมอเอเวอร์ตันไปนะครับคืนนั้นถ้าใครจำกันได้นะครับถ้าใครยังจำกันได้ใครเป็นกดติดตามไว้นะ เฮียจะให้วูฟแฮมตันนะครับคืนนั้นเฮียให้วูฟแฮมตันทั้งครึ่ง บอลเต็งแล้วก็สูงแรกแล้วก็สูงเต็มเกมเฮียให้อยู่ฝั่งวูฟแฮมตันหมดนะครับ ครึ่งแรกก็ได้จุดโทษไปนะครับได้จุดโทษไปก็ครึ่งแรกก็ได้กินครึ่งนะ ครึ่งแรกก็ได้กินครึ่งไปนะครับสำหรับสูงแรกส่วนสูงเต็มเกมก็ยิงกันถึง3ลูกนะครับก็กินเต็มไปด้วยนะครับแล้วก็บอลเต็งก็ได้วูฟแฮมตันนะครับคืนนั้นนะครับ3หน้าที่เฮียให้ไปก็เข้าหมดนะครับ3หน้าที่เฮียให้ไปก็เข้าหมดครับเพราะวูฟแฮมตันก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับอาจจะยิงทิ้งยิงขว้างบ้างแต่ก็ มีโอกาสได้ยิงเยอะอยู่นะครับวูฟแฮมตันนะครับส่วนเรามาดูนะครับ เรามาดูสูงแรกของวูฟแฮมตันนะครับ5บินล่าสุดของวูฟแฮมตันนะเข้าไปแค่2บินนะครับเข้าไปแค่2บินนะอย่างที่บอกนะครับ วันก่อนนะครับทีเด็ดบอลเนียวันก่อนก็ให้สูงแรกวูฟแฮมตันใช่ไหมครับยิงไป1ลูกก็ได้กินครึ่งไปนะครับได้จุดโทษตอนนาทีที่44นะครับ ได้จุดโทษตอนนาทีที่4ยังจำได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ บินสูงแรกคืนนี้ค่อนข้างจะน่ากังวลอยู่ ค่อนข้างสมควรนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติออสกันนะครับสถิติออสนะครับ นี่ครับเบอร์ลี่อยู่อันดับที่2ของตารางเลยนะครับสำหรับสถิติออส มีอยู่ 12.86% นะ มีอยู่ 62.86% นะครับเพราะแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่ใครเจอเบอร์ลี่นะครับถ้ามาต่อเบอร์ลี่นะครับ ยิงไม่ขาดนะครับไม่เสมอก็ยิงไม่ขาดนะครับยิงไม่ขาด ถ้าดูจากตรงนี้นะครับยิงไม่ขาดนะครับส่วนการเล่นในบ้านนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเล่นในบ้านนะครับยิงไม่ขาดเบอร์ลี่เลยด้วยซ้ำนะครับอยู่อันดับที่3เลยนะครับเล่นในบ้าน ส่วนเกม เยือนนะครับเกมเยือนนี่นะครับวูฟแฮมตันนะครับออกไปเยือน17ครับออกไปเยือน17ก็มีอยู่ 14% ที่ไว้ใจได้ก็คือวูฟแฮมตันเมื่อออกไปเยือนนะครับนี่ครับมีอยู่ 14.71% นะค่อนข้างจะได้เปรียบครับเดี๋ยวเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้กันนะครับ นี่ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับวูฟแฮมตันต่อครึ่งลูกนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกแล้วก็ปปนะเพราะฉะนั้นนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับเล่นได้สบายนะครับคู่นี้นะครับเฮียขออยู่ฝั่งวูฟแฮมตันที่ครึ่งลูกนะครับ อยู่ฝั่งวูฟแฮมตันที่ครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนี้ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับเพราะว่าน้ำ8อกกับน้ำ77นะ น้ำ8อกทำไมถึงน้ำ8อกนะเพราะว่า มันอาจจะไม่ยิงขาดนะครับอาจจะชนะแค่ 1-0 ไม่ใช่ 3-1 หรือว่า 2-0 นะ
And we come from Liverpool.
ส่วนปปนะครับปปก็กดวูฟแฮมตันได้สบายเลยนะครับเพราะฉะนั้น3หน้านะครับกดได้หมดนะครับ3หน้าที่เปิดมาบอลเต็งนะ3หน้าที่เปิดมาบอลเต็งกดฝั่งวูฟแฮมตันได้หมดเลยนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมคืนนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าถึง3ลูกไหมแต่ว่า2ลูกน่าจะมีแน่นอนนะครับสูงเต็มเกมนะเพราะฉะนั้นนะครับสูงเต็มเกมอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2แล้วก็2ลูกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเงียไม่แนะนำนะครับเงียไม่แนะนำนะ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมเงียขออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2แล้วก็2ลูกนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสูงแรกครึ่งควบลูกใส่เข้าไปเลยนะ สูงแรกครึ่งควบลูกใส่เข้าไปได้เลยนะครับส่วน1ลูกนะครับถามว่าเล่นได้ไหม1ลูกก็กดได้นะครับรอยกนะครับ1ลูกเล่นได้นะครับรอยกนะครับรอยกนะครับก็ลุ้นกันลูกที่2นะครับส่วนสูงแรกครึ่งควบลูกก็รอลุ้นกินครึ่งกันนะครับก็แค่นี้นะครับแค่นี้อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกณฑ์กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นแค่นั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่อัพคลิปนะครับ มันจะไปเด้งในโทรศัพท์แล้วก็จะได้ดูกันนะครับว่าคิดตรงกันไหมนะคิดตรงกันไหมกับเฮียนะครับแล้วก็ด้วยดูเป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ